คอมเมดี้ตูน เรื่องข้าวหน้าไก่ใจหน้าแดง Spicy Spoon <laughs> เปิดฉากความฮาป่วนจิต ณร้านข้าวตามสั่งเล็กๆ ริมคลองที่ทอดยาว ไม่แพ้ราคาหมูตอนนี้ เฮียหมูตอนเจ้าของร้านผู้มีพรสวรรค์ด้านการบ่น แต่ลึกๆใจดีเหมือนไข่พะโล้เย็นๆ วันหนึ่งชีวิตของเขาก็เปลี่ยนไป เมื่ออีหนูแซ่บเวอร์สาวติ๊กต็อกขี้เล่นขี้แซวเข้ามาสั่งเมนูที่ไม่มีอยู่ในตำรา เช่น ข้าวหน้าไก่จิก ข้าวต้มเคลงแรป และน้ำปลาพ่นเพชร จนวิญญาณไก่ในหม้อถึงกับลุกมาเคลมสิทธิ์ความเป็นเจ้าของมุก <laughs> เฮีย วันเนี้ยหนูขอสั่งข้าวหน้าไก่เสิร์ฟพร้อม skill เต้นบอยแบนด์หนึ่งค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อวานยังข้าวหน้าไข่หวานปัด blush on อยู่เลย วันนี้อัปเดตเวอร์ชั่นเหรอ
ก็เฮียหน้าเข้มแบบนี้ หนูต้องเพิ่มเครื่องเทศบ้างไง จะได้เขินกันทั้งหม้อ
เออ ข้าวหน้าไก่ที่ผมทำยังไม่สั่นเท่าใจตอนเจอคำสั่งหนูเลยเนี่ย
<laughs> เฮีย ถ้าวันไหนหนูไม่มา เฮียจะหายใจออกไหมอะ
ไม่รู้อะแต่ถ้าเงียบไปนานสงสัยร้านจะเปิดเพลงลิเกแทนติ๊กตอกละมั้ง
<laughs> ถ้างั้นหนูขอสั่งข้าวหน้าไก่ตาโต เพราะแอบมองคนปรุงนะคะ
โอ้ย จะให้หม้อไหนรับผิดชอบหัวใจดีละเนี่ย
หม้อไม่ว่างก็เอาจานก็ได้ค่ะ ขอแค่เฮียมีใจพอ
งั้นตั้งชื่อเมนูวันนี้ว่า ข้าวหน้าแซบเวอร์หน้าตึงแต่ใจละลายแล้วกัน
เฮีย เมนูนี้ถ้าลงเมนูจริง หนูจะรีวิวให้ 10 เต็ม 10 ลบ 1 เหลือ 9
ทำไมลบล่ะ
ลบความห่างไงคะเฮีย จะได้ใกล้กันอีกนิ้วหนึ่ง สรุปความป่วน 1. ข้าวหน้าไก่จานเดียวอิ่มได้ไม่เท่าตาหวานคนสั่ง 2. คนปรุงอย่างพอทน แต่คนปั่นเมนูเล่นเกือบทำหม้อไฟระเบิด 3. ร้านไหนไม่มีเมนูนี้ ฝากบอกเฮียว่า หนูจะสั่งใจเฮียกลับบ้าน <laughs>